เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอ ฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการเมืองไทยดีดีวันนี้ค่ะนิวพาคุณผู้ชมมาที่วัดสำโรงใหญ่อำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเอ๊ะคุณผู้ชมคงสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมนิวถึงพาคุณผู้ชมมาที่วัดแห่งนี้เพราะว่าที่วัดที่นี่นะคะมีตำนานพระเจ้าใหญ่ประทานพรค่ะแล้วก็ยังมีของดีของชุมชนอีกหลายอย่างทีเดียวที่พร้อมจะให้คุณผู้ชมนั้นเข้ามาสัมผัสกันแล้วค่ะแต่ก่อนอื่นเราไปไหว้พระกันก่อนนะคะไหว้พระเจ้าใหญ่ประทานพรอยู่ทางด้านนู้นตามนิวมาค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบพระเจ้าใหญ่ประทานพรนะคะ เป็นพระเก่าพระแก่ของวัดสำโรงแห่งนี้แล้วก็ยังเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านทั่วไปด้วยนะคะ เดี๋ยว นิวขอตัว
เที่ยวให้สนุก
กราบขอพรท่านก่อนนะคะซึ่งที่พระอุโบสถแห่งนี้ มีความเชื่อนะคะว่า สุภาพสตรีไม่สามารถที่จะเข้าไปในพระอุโบสถได้ส่วนใหญ่จะเป็นสุภาพบุรุษที่เข้าไปได้เดี๋ยวขอพรสักครู่นะคะ
เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้ารักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้อง
สำหรับองค์พระเจ้าใหญ่ประธานพรที่วัดสำโรงใหญ่ตำบลสำโรงอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีมีอายุกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปีซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านในตำบลหรืออำเภอจังหวัดใกล้เคียงให้ความเคารพนับถือตลอดมา แล้วก็เหตุที่ผู้หญิงเข้ามาในพระอุโบสถสิมไม่ได้เหมือนวัดอื่นๆก็เนื่องด้วยในพระอุโบสถสิมนี้ไม่เคยให้ผู้หญิงเข้ามาตั้งแต่สมัยเริ่มก่อสร้างพระอุโบสถสิมแล้ว ซึ่งเป็นเขตทำสังฆกรรมเกี่ยวกับสงฆ์ ไม่ว่าจะเป็นการบวชหรือลงพระอุโบสถในช่วงระยะสามเดือนช่วงเข้าพรรษา ความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเจ้าใหญ่ประทานพรซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีก็คือการมากราบไหว้ขอพรขอความสุขความเจริญในชีวิตในหน้าที่การงานและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและนอกเหนือจากนั้นยังบนบานศาลกล่าวกราบไหว้ขอพรในสิ่งที่ตนเองปรารถนาอย่างเช่นเจ็บไข้ได้ป่วยสอบเข้าโรงเรียนหรือว่าไปสอบข้าราชการอะไรทำนองนี้ก็จะประสบผลสำเร็จส่วน ดอกไม้พวงมาลัย แล้วแต่เราจะบนแล้วแต่เราจะถวายองค์พระเจ้าใหญ่ประทานพรมีหนึ่งร้อยพวงมั่งสามร้อยพวงมั่งด้วยเหตุนี้ ชาวบ้านเกิดความศรัทธาเลื่อมใส เลยอยากจะสร้างองค์พระเจ้าใหญ่ประทานพรขึ้นอีกหนึ่งองค์ซึ่งเป็นองค์จำลองจากในพระอุโบสถสิมตอนนี้สร้างไว้ บริเวณเหนือวัดสำโรงใหญ่ ซึ่งความสูงสิบหกเมตรหน้าตักแปดเมตรแล้วก็มาสร้างมหาฉัตรทองคำเก้าชั้นอีก ภายหลังต่อมา ซึ่งชาวบ้านก็ให้ความสนใจและกราบไหว้ขอพรแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยดีตลอดมา
คุณผู้ชมคะหลังจากที่กราบพระเจ้าใหญ่ประทานพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนิวจะพาคุณผู้ชมมาดูในเรื่องของตำนานผ้าผเวทกันนะคะซึ่งผู้ที่จะมาพูดคุยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการตำนานผ้าผเวทในครั้งนี้ก็คือท่านนี้เลยนะคะเดี๋ยวทักทายกันก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือคุณครูหน่อยนะคะคุณครูกัญญรัตน์แสงเขียวค่ะเป็นคุณครูที่ดูแลในเรื่องของชมรมการวาดผ้าผเวทนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณครูขาถามนิดนึงขอขออนุญาตเรียกครูหน่อยละกันนะคะครูหน่อยคะ
ค่ะ ค่ะ
พูดถึงเรื่องของชุมชนนิดนึงก่อนเท้าความก่อนว่าทางชุมชนที่นี่เนี่ยเขามีการวาดภาพผะเหวดหรือวาดผ้าที่ยาวแบบนี้มานานหรือยังคะ
ค่ะ ค่ะ ก็นานมากแล้วเหมือนกันค่ะตั้งแต่ปี
อืม
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็ประมาณ เจ็ดสิบสี่ ปีได้นะคะค่ะ
โอ้ทำกันมานานมากเลยสมัยบรรพบุรุษเลย
ค่ะนานมากค่ะใช่ค่ะ
ค่ะตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายกันเลยทีเดียวทำไมเขาถึงได้มีการถ่ายทอดภาพเรื่องของอ่าพระเวสสันดรใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ลงบนผ้าแบบนี้ล่ะคะ
ก็ภาพวาดการเขียนภาพผะเหวดนี้นะคะก็จะเอาไว้ใช้ในงานบุญประเพณีบุญเดือนสี่ก็คือบุญผะเหวดนั่นเองนะคะแล้วก็ได้รับการสืบทอดตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่ามานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็อย่างที่เห็นนั่งวาดตรงนี้ท่านก็เป็นภูมิปัญญาเกี่ยวกับการเขียนภาพผะเหวดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวที่เราถ่ายทอดลงบนผืนผ้ามีมีเป็นเรื่องราวลักษณะแบบไหนคะเป็นเรื่องของพระเวสสันดรทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของพระเวสสันดรซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธเจ้าชาติที่สิบคือเด่นในเรื่องของการให้ทานบารมี
อ๋อ ค่ะ
ตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่องนี้นะคะก็มีประมาณสิบสามกันหรือสิบสามตอนนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่ทำกันนี่คือทำกันทั้งหมู่บ้านทั้งชุมชนเลยหรือคะหรือว่ายังไง
ค่ะ ค่ะตอนนี้ในชุมชนตำบลสำโรงของเรานะคะก็ประกอบอาชีพการเขียนภาพผะเหวดนี้ประมาณเก้าครัวเรือนนะคะ
เก้าครัวเรือนเก้าครัวเรือนนี่คือทำเป็นแบบอาชีพหลักเลย
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
อืมแสดงว่าก็ยังมีแบบมาทำเป็นอาชีพเสริมบ้างว่างจากการทำนาว่างจากการทำไร่ลักษณะแบบนี้ก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 ก็ก็จะมีเหมือนกันค่ะ
ค่ะแล้วส่วนใหญ่ที่ที่ถ่ายทอดออกมาภาพที่วาดกันส่วนใหญ่นี่คือจะมีการลงสีอะไรเป็นที่เรียบร้อยคือสวยงามอย่างที่เห็นแบบนี้เลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็
อืม
อย่างที่เห็นนี่ก็คือเป็นภาพแบบดั้งเดิมคือจะต้องเป็นผืนผ้ายาวๆนะคะแต่ปัจจุบันนี้เขาก็จะมีการมาทำเป็นเฟรมเล็กลงค่ะสำหรับจำหน่ายเป็นการเสริมรายได้แต่ที่เห็นนี่คือเรื่องราวทั้งสิบสามกันจบในผืนเดียวนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมค่ะ
อย่างอย่างกันที่เห็นนี้ก็จะเป็นกันมหาราช
กันมหาราช
นะคะ ค่ะจะเนื้อเนื้อหาจะยาวหน่อย
กันมหาราชนี่คือเป็นกันที่เท่าไหร่คะ
เป็นเป็นกันที่สิบเอ็ดค่ะ
กันที่สิบเอ็ดนะคะ
ค่ะเป็นการที่ชูชกพาสองกุมารจะพาไปหานางอมิตดาแต่ว่าพระอินทร์ดลบันดาลให้กลับไปที่เมืองศรีพีค่ะเพื่อไปหาปู่กับย่าค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ต้องแม่นเรื่องนี้ด้วยนะเนี่ยทำกันมาเนิ่นนานทีเดียวนะคะสำหรับเรื่องของบุญพระเวสสันดรพูดถึงเรื่องของการสืบทอด
อ่า ค่ะ ค่ะ
การสืบทอดเนี่ยชาวบ้านทำกันแล้วแล้วแล้วเด็กๆเยาวชนคนรุ่นหลังเนี่ยเข้ามาสืบทอดสืบสานตรงนี้เพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะทางโรงเรียนเรานะคะโดยการนำของท่านผู้อำนวยการนะคะ
ค่ะ
ท่านพรพิรมปะพรมนะคะก็เห็นความสำคัญตรงนี้ก็เชิญปราชญ์ชาวบ้านนะคะอย่างคุณพ่อวีระคงมากคุณพ่ออังคารสายโสภานะคะ
ค่ะ
เข้ามาทำการสอนให้กับเด็กนักเรียนที่โรงเรียนของเรานะคะก็ถือว่า
อืม
เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างวันนี้นะคะก็พาเด็กๆมา
ที่เราเห็นอยู่นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะมามีส่วนร่วมในการระบายสีกับชุมชนกับป่าชาวบ้านนะคะ
ค่ะ อ๋อแล้วแล้วแล้วภาพที่วาดที่ส่วนใหญ่เป็นเด็กๆวาดหรือว่าเป็นเป็น
ค่ะ ก็เป็นเป็นทั้งชุมชนแล้วก็เด็กๆมีส่วนร่วมนะคะ
อ๋ออาจจะช่วยเรื่องของการตัดเส้นให้คมขึ้นอ๋อลงสีแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลงสีด้วยค่ะ แล้วก็เป็นการฝึกสมาธิให้กับเด็กนะคะต่อยอดในเรื่องของการเรียนได้ดีมากค่ะ
อืมอาจารย์คะถ้าพูดถึงมองถึงประโยชน์ที่เด็กๆจะได้รับนอกจากเรื่องของสมาธิแล้วจะมีเรื่องของอะไรบ้างที่เด็กๆจะได้รับจากตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็จะมีเทคนิคการลงเส้นนะคะ
อ๋อ
การลงสี ค่ะแล้วก็ค่ะที่สำคัญก็คือได้ได้สืบทอดวัฒนธรรมอันดีงามของชุมชนไว้
งานศิลปะใช่ไหมคะ อื
นะคะเพราะว่าส่วนมากที่ที่ทำการก้าวครัวเรือนก็จะเป็นรุ่น
ม
คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าก็จะมีรุ่นที่เป็นเด็กๆอย่างนี้ที่
อืม
นับว่าเป็นความภาคภูมิใจของชุมชนที่เข้ามาช่วยสานต่อตรงนี้
นี่แสดงว่าผู้ที่เป็นจิตรกรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่มีเฉพาะผู้ชาย
ค่ะ
มีผู้หญิงด้วยก็สามารถสามารถที่จะวาดได้เช่นเดียวกันลงสีคือช่วยกันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ คือแต่ละคนนี่คือทำได้ทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นงานตัดเส้นงานวาดภาพลงสีค่ะ
โอ้ แล้วเคยทำเนี่ย ปกติแล้วสิบสามกันเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำกันอยู่เป็นประจำเนี่ยค่ะจะอยู่ที่ประมาณกี่เมตรคะ
ประมาณสามสิบหกเมตรนี่คือจบเรื่องทั้งสิบสามตอนสิบสามกัน
สามสิบหกเมตร
สามสิบหกเมตรยาวมากค่ะ
ยาวมากสิบสามกันแล้วคือใช้เวลาในการวาดนี่นานไหมคะทั้งวาดทั้งลงสีคือเก็บรายละเอียดทั้งหมด
ค่ะ ค่ะก็ ค่ะก็พอสมควรค่ะนานพอสมควรอาจจะแล้วแต่ความ หมายถึงว่าใช่ค่ะรายละเอียดเยอะมากน้อยอาจจะเป็นเดือน
ละเมียดละไม อืม รายละเอียดที่ว่านี่คืออาจจะต้นไม้ดอกไม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะตกแต่งเพิ่มใส่เนื้อหาใช่ใช่ค่ะ
้อะไรลักษณะแบบนี้หรือว่าองค์ประกอบพวก ชาวบ้านที่อยู่ในเนื้อเรื่องตัวละครอืมอันนี้ก็คือจะทำให้ระยะเวลาในการวาดเนี่ยยาวออกไปอีกใช่ไหมคะเคยทำกันอยู่ประมาณสามสิบหกเมตรนะคุณผู้ชมสามสิบหกเมตรทีนี้
ตัวละครเพิ่มเข้าไปค่ะ ค่ะ
แล้วเคยทำยาวที่สุดด้วยเพราะว่านิวก็ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาเหมือนกันว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้วาดภาพพเวทเนี่ยได้ยาวที่สุดด้วยนะคะยาวที่สุดนี่คือประมาณกี่เมตรคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่เกินสี่สิบเมตรประมาณนี้ค่ะ
ยาวที่สุดประมาณไม่เกินสี่สิบเมตรแต่เคยวาดที่ได้ทำสถิติไว้อะ
ค่ะ สถิติก็เก้าสิบเมตรค่ะ
เก้าสิบเมตร
ค่ะ
คุณผู้ชม ปกติเนี่ยทำกันอยู่สามสิบหกเมตร
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ ทีนี้ ทำสถิติไว้อยู่ประมาณเก้าสิบเมตรวาดอะไรคะอาจารย์ทำไมถึงสามารถวาดได้ถึงเก้าสิบเมตรได้
ค่ะ ก็แต่ละกันก็ใส่รายละเอียดเข้าไปเพิ่มใส่ตัวละครแล้วก็
องค์ประกอบ
ใส่วิวทิวทัศน์องค์ประกอบ
อืมค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเรื่องราวต่างๆก็จะดูละเอียดละเมียดละไมมากขึ้นแบบนั้นจะแพงไหมอะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็
มันเป็นเรื่องของมูลค่าด้วยไหม
อยู่ <laughs> ใช่ค่ะ ก็การเขียนส่วนส่วนมากถ้าไม่ขนาดเก้าสิบเมตรขนาดนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน
แล้วก็เรื่องของการตลาดล่ะคะใครที่มาเป็นลูกค้าให้กับเรา
ก็ตอนนี้เราก็มีทางสปป.ลาวนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางสปป.ลาวนี้เขาก็จะมีการนับถือศาสนาพุทธแล้วก็มีวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกับทาง อุบลราชธานีของเรานะคะเราก็เลย
ค่ะ
ทำการติดต่อซื้อขายในเรื่องของผ้าผะเหวดนะคะ
อืม ค่ะ นี่น้องๆวาดกันเองเลยเหรอคะเนี่ย
ตรงนี้ก็จะศึกษาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ
อ๋อจากปราชญ์ชุมชนปราชญ์ชาวบ้านใช่ไหมคะแล้วก็
และค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะจะดูว่าในแต่ละกันจะต้องวางตัวละครแบบไหนบ้างค่ะก็จะใส่รายละเอียดเข้า
ถ่ายทอดลงมา อืม ค่ะ โอ้มีฝีมือนะเนี่ย <laughs> มีฝีมือทางด้านศิลปะก็มีการฝึกสอนฝึกปรือฝึกฝนกันไป
ค่ะ ค่ะ
เนาะเพราะว่าเราจะต้องสืบสานประเพณีวัฒนธรรมในลักษณะแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะอ้าวเออเออเรื่องเรื่องที่นิวแบบคาใจอยู่อย่างหนึ่งคือปกติแล้วโดยตัวเราแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเห็นภาพสวยๆงามๆสีสันสดใสแบบนี้ผนังโบสถ์ใช่ไหมคะอาจารย์ส่วนใหญ่เราจะเห็นแบบนั้นทำไมถึงได้เอาจากผนังโบสถ์ลงมาเป็นบนผืนผ้าแบบนี้ล่ะคะ
ค่ะใช่ ก็ปกติแล้วนะคะ ก็จะใช้ผืนผ้ายาวๆนะคะในการแห่บุญผะเหวดบุญเดือนสี่นะคะซึ่งก็จะใช้ทั้งหมดสิบสามกันเต็มเนื้อเรื่องในการแห่
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งก็จะมีชาวบ้าน
อืม ค่ะ
ร่วมในขบวนแห่ก็จะแห่ไป ในส่วนที่ทำพิธีสงฆ์นะคะก็จะมีพระสงฆ์นำหน้าขบวนนะคะแล้วก็จะมีชาวบ้านตั้งถังน้ำมนต์รอรับนะคะพอพระสงฆ์กับชาวบ้านที่แห่พระผะเหวดเข้ามาในวัดแล้วก็จะมีการ
อืม ค่ะ
รดน้ำส่งน้ำพระนะคะ
อ๋อ
ซึ่งก็มีความเชื่อว่า หากใครได้ร่วมในขบวนแห่พระผะเหวดนะคะจะทำให้โชคดีนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ในส่วนของ มีการเทศมหาชาติ ก็มีความเชื่อว่าถ้าใครที่ได้ฟังเทศครบทั้งทั้งสิบสามกันค่ะก็มีความเชื่อว่าใครก็ตามนะคะที่ได้ฟังเทศครบทั้งสิบสามกันนะคะ
ค่ะ
ก็จะทำให้ได้ไปเกิดเป็น มนุษย์ในพระศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรนะคะ
อืมในยุคพระศรีอาน
ใช่ค่ะ
หมายความว่าเราแบบแบ่งฟังได้ไหมคะคุณครูประมาณว่าวันนี้ฟังก่อนสองกันอีกวันหนึ่งฟังอีกสองกันเพิ่มเป็นสี่กันสะสมแบบนี้ไม่ได้เหรอคะ
ค่ะ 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 ถ้าถ้าเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะอย่างถ้าสมมติว่าเราฟังกันที่หนึ่งทศพรนะคะ
อืม ค่ะ
ก็มีความเชื่อว่าใครที่ได้ฟังกันนี้จบนะคะก็จะทำให้เป็นผู้ที่มีทรัพย์ สินมหาศาลมีทรัพย์สินมหาศาลแล้วก็เชื่อว่าใครที่เป็นบุรุษจะได้ภรรยาที่มีคุณสมบัติความเป็นแม่บ้านแม่เรือนครบนะคะแล้วก็มีลูกที่ว่านอนสอนง่ายนะคะสำหรับการที่หนึ่ง
ว้าว หืม แต่ละกันจะมีความเชื่อ
ใช่ ค่ะ
ทั้งสิบสามกันเลยใช่ไหมคะว่าส่งผลต่อผู้ฟังอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
เออคุณผู้ชมดังนั้นเราควรฟังกันทศพรนะคะเพราะว่าจะช่วยให้แบบว่าชีวิตเราพบเจอแต่เรื่องราวดีๆทั้งทรัพย์สินเงินทองนะชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์พรั่งพร้อมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะชีวิตครอบครัวค่ะ
คุณครูขาเห็นน้องๆวาดรูปกันลักษณะแบบนี้มีปัญหาเกิดขึ้นบ้างไหมคะอย่างเช่นว่าแบบทำสีหกวาดผิดอะไรอย่างเงี้ยเราจะแก้ไขยังไงอะคะ
ค่ะ ค่ะก็ก็มีบ้างเหมือนกันค่ะก็ ค่ะ ในในส่วนของสีน้ำนี่นะคะเวลาที่ทำหกเราสามารถใช้ผ้าในการซับได้เพราะว่าผ้าที่มาใช้ในการวาดภาพมันจะเป็นผ้าฝ้ายดิบนะคะซึ่งซึ่งมีการแบบว่าระบายน้ำถ้าระบายสีน้ำลงมันก็จะซึมลงข้างล่างอยู่แล้วนะคะ
อ๋อ อืม อ๋อค่ะ
ค่ะก็จะมีการแก้ได้
แก้ได้ใช่ไหมคะไม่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 เสีย
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ค่ะไม่เสียค่ะ
อืม แล้วก็ถามถึงมูลค่าสักนิดนึงนะคะมูลค่าที่เราสร้างให้กับชุมชนทั้ง
ค่ะ
เด็กๆเยาวชนมาร่วมช่วยส่งเสริมสืบสานต่อก็ดีเนี่ยมูลค่านี้สามารถสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนให้กับผู้ที่ทำยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างแต่ละเด็กๆแต่ละคนที่มาร่วมในการศึกษาตรงนี้ร่วมถ่ายทอดตรงนี้นะคะเขาก็เอาไปต่อยอดนะคะที่โรงเรียนเขาก็จะไปทำเป็นเฟรมเล็กๆอีกทีหนึ่งค่ะแล้วก็สามารถที่จะจำหน่ายเป็นรายได้
ค่ะ อ๋อ
เสริมให้กับตัวเด็กๆเองนะเองได้
อ๋อทำทำเป็นเฟรมเล็กได้ด้วยเหรอคะอ๋อส่วนใหญ่เป็นภาพเป็นภาพยังไงอะคะ
ค่ะได้ค่ะ เป็นกันค่ะแบ่งเป็นกันหนึ่งเฟรมต่อหนึ่งกันค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ทางชุมชนนี้นะคะก็นอกจากเก้าครัวเรือนที่มาร่วมทำตรงนี้แล้วนะคะก็จะมีการถ่ายทอดให้รุ่นลูกรุ่นหลานในชุมชน
อืม
ค่ะก็เป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับลูกหลานในชุมชนอีกอีกด้วยนะคะ
โอ้ค่ะถือว่าเป็น
ค่ะ
สินค้าทางด้านวัฒนธรรมที่จะสร้างทั้งในเรื่องของจิตใจสร้างในเรื่องของคุณประโยชน์โดยรวมกับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนรวมที่เข้ามาร่วมทำตรงนี้ด้วยแล้วเนี่ยก็ยังได้ในเรื่องของความยั่งยืนในเรื่องของการสานต่ออาชีพต่อไปด้วยนะคะและอีกหนึ่งอาชีพที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างเลยนะคะเรื่องของน้ำพริกของแซ่บๆนัวๆคุณผู้ชมขาพลาดไม่ได้ทีเดียวเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของการทำน้ำพริกกันนะคะจะน้ำพริกอะไรนิวก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบพร้อมกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะเอาละไปลองชิมน้ำพริกกันทางด้านนู้นกันเลยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
เชเดคุณผู้ชมค่ะและนี่ค่ะอีกหนึ่งของดีของบ้านสำโรงใหญ่ค่ะน้ำพริกน้ำพริกนั่นเองนะคะแซ่บหรือเปล่านะ
แซ่บค่ะ
แซ่บนะคะโอ้คุณแม่อยู่ตรงนี้พอดีเลยทักทายคุณแม่ก่อนสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือคุณแม่สุนทรณอุบลนะคะผู้ที่ทำน้ำพริกเป็นเจ้าของสูตรน้ำพริกแซ่บๆนะคะกระปุกที่เรียงรายอยู่ตรงนี้นี่เองคุณแม่ค่ะคุณแม่คิดยังไงถึงมาทำน้ำพริกขาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มันอร่อยดีค่ะ
อร่อยดี
ค่ะ
<laughs> คือเมื่อก่อนคุณแม่ทำอยู่แล้วหรือเปล่า
ทำค่ะ แต่ก่อนก็เคยทำกิน
ทำ
คนนู้นคนนี้ก็ว่าอร่อย แม่ก็เลยมาทำ
อืม
ทำ ก็เพื่อนบ้านเขาว่าอร่อยดี เขาก็บอกว่าจะทำจำหน่าย
ทำขายเถอะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะคุณแม่ก็เลยทำขายเลย
ค่ะ ค่ะ
ลองดูเมื่อก่อนนี้ทำยังไงคะทำมันก็ใส่กระปุกอย่างนี้เลยหรือว่าเรามีเป็นแพ็กเกจอะไรไหม
ไม่ค่ะ ใส่ถุงค่ะ
เมื่อก่อนขายกี่บาทคุณแม่
สิบบาทยี่สิบบาทค่ะ
อันนี้นิวเปิดดมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
น้ำพริกนี่คือน้ำพริกอะไรคะ
ปลาร้าค่ะปลาร้าสุก
น้ำพริกปลาร้า ทางอีสานเขาเรียกอะไรนะแม่แจ่วบ่
เจ้าบ้องปลาร้าค่ะ
แจ่วบองปลาร้า คุณผู้ชม แค่กลิ่นนี่ก็นึกถึงข้าวเหนียวร้อนๆ ผักลวกโอ้ยคุณผู้ชมค่ะน่ากินทีเดียวคุณแม่แม่มีสูตรไหมเนี่ย
มีค่ะ
จะทำเนี่ยจะทำอร่อยคือใครก็ทำได้ใครจะทำกินก็ทำได้แต่ว่าถ้าจะทำให้อร่อยจะต้องมีสูตรใช่ไหม
ค่ะ
สูตรนี้บอกได้ไหมคะเนี่ย
ได้ค่ะ
<laughs> ได้ใช่ไหมได้อ่ะเดี๋ยวคุณแม่จะลองทำให้ดูนะคะว่าน้ำพริกปลาร้าหรือว่าแจ่วบองตัวเนี้ยนะคะ ทำยังไงมีสูตรยังไงบ้างเอาเริ่มเลยค่ะคุณแม่เรามีวัตถุดิบอะไรบ้างที่ใช้ในการทำน้ำพริก
หอมแดงค่ะ
หอมแดง
แป้งนัวค่ะ
อ๋อ <laughs> แป้งนัวนี่มีชื่อว่าอะไรคะอาชิโนโมโตะ
น้ำตาลทรายค่ะ
น้ำตาลทราย
ข่าค่ะ
อันนี้คือข่าใช่ไหมคะอืมข่านี่ต้องอ่อนต้องแก่ประมาณไหนคะ
ค่ะ แก่ค่ะ
ต้องอ่อนอ๋อต้องต้องแก่
อันนี้พริกผงค่ะ
พริกผง อันนี้ก็ทำเองคั่วเองแล้วก็ตำเอง
ค่ะ อันนี้กระเทียมค่ะ
มีกระเทียมด้วย
เกลือป่นค่ะ
เกลือ
ปลาร้าสุกค่ะ
ปลาร้าสำคัญจะต้องสุกด้วยนะคะ
ค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
มะขามเปียกค่ะ
ใช้มะขามเปียกด้วย อ่ะนี่คือวัตถุดิบทั้งหมดที่ใช้ในการทำน้ำพริกจากนั้นค่ะคุณแม่ค่ะเริ่มต้นเลยครกนี้ต้องมีเตรียมไว้ ทำเลยค่ะ วันนี้เราจะได้มาดูแล้วล่ะว่าทำไมน้ำพริกที่บ้านสำโรงใหญ่ถึงแซ่บถึงนัวนะคะ ใส่ข่าก่อนใช่ไหมคะคุณแม่ ข่าต้องเป็นข่าแก่
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ
จากนั้นค่ะ
มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของ
อืม เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชม นี่ พิสูจน์กลิ่นก่อน อือหือคุณผู้ชม ถ้าเกิดท่านไหนที่คิดว่าปลาร้าเนี่ยมีกลิ่นเหม็นมีกลิ่นแบบตุๆนะขอบอกเลยคิดผิดอันนี้แบบหอมหวนชวนกินมากเออคุณผู้ชมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำพริกปลาร้าฝีมือนิวเองปรุงโดยคุณแม่ ทีนี้นี่ค่ะ มาลองดูรสชาติกันว่าจะอร่อยแค่ไหนคุณแม่เอาคนละคำ <laughs> ชิมดูนะ อืม ด้วยความที่เป็นปลาร้าคุณผู้ชมเขาจะติดเค็มหน่อยนึงเขาจะติดเค็มหน่อยนึงแต่พอแบบว่าทานกับข้าวเหนียวแล้ว พอดีเนาะ
ค่ะ
พอดีมากๆแล้วค่ะแล้วถ้าเกิดว่าได้ผักด้วยเนี่ย จะดีมากๆคุณผู้ชม น่ะ พอเครื่องสตาร์ทติดเนี่ยก็จะหยุดไม่อยู่นะทีเนี้ย อืม อร่อยมากถามคุณแม่ก่อนทำอร่อยแบบนี้คุณแม่ทำขายขายกระปุกที่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
หนึ่งกระปุกยี่สิบห้าบาทคุณแม่หยิบมานี่ หนึ่งกระปุกยี่สิบห้าบาท ทำไมข้างหน้าเขียนว่าแมงดาคะมีทั้งแมงดาด้วยเหรอคะ
ค่ะ มีน้ำพริกแมงดา มีน้ำพริกปลาแห้ง
อืม
มีน้ำพริกปลาร้า
ค่ะ มีอยู่สามน้ำพริก
ค่ะ
ที่ขายอยู่ในตอนนี้ใช่ไหมมีแมงดาปลาแห้งแล้วก็น้ำพริกปลาร้านะคะคุณผู้ชมชอบแบบไหนสามารถที่จะมาสั่งกับคุณแม่ได้เลยนะคะชื่อว่าแจ่วบองแมงดาหรือว่าแจ่วบอง
ปลาแห้ง
น้ำพริก
เพิ่นจะให้โลโก้แบบนี้ค่ะ
อ่าคุณแม่
ค่ะ
เป็นสินค้าโอท็อปแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อปเรียบร้อย
ค่ะ
กี่ดาวคะคุณแม่กี่ดาว
เพิ่งได้สามดาวค่ะ
ตอนนี้ได้สามดาวอยู่นะคะแล้วก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆในเรื่องของมาตรฐานคุณภาพการผลิตแล้วก็รสชาตินั่นเอง เชื่อว่าห้าดาวคงไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะคุณผู้ชมท่านไหนสนใจสามารถที่จะติดต่อมาหาแม่อิ่มได้เลยทิ้งเบอร์โทรเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
ศูนย์แปดแปด หกห้าเจ็ด สามหนึ่งเจ็ดเก้า
ศูนย์ แปด แปด หก ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้านะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะอยากจะทดลองชิมน้ำพริกอร่อยๆแบบนี้นะคะแจ่วบองแม่อิ่มนะคะโทรมาได้เลยตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้เมื่อสักครู่นี้ได้เลยค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณแม่อิ่มเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณมากค่ะแซ่บนัวอีหลีเด้อนะคะอร่อยมากเลย
สวัสดีค่ะ
ก็หลากหลาย
จ้า
ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอก
ผู้ชมคะจะเห็นได้ว่าตำนานความเชื่อที่เชื่อมโยงกับวัฒนธรรมกลายเป็นของดีเป็นสินค้าที่สามารถสร้างมูลค่าสร้างรายได้และความเข้มแข็งให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดีค่ะถ้าหากเป้าหมายในการท่องเที่ยวของคุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนิวอยากจะให้ที่วัดสำโรงใหญ่ตำบลสำโรงอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายในการเข้ามาสัมผัสของดีและเป็นเป้าหมายในการมาทำบุญที่นี่ค่ะนิวรับประกันค่ะคุณผู้ชมค่ะดีดีดีอีหลีจ้าสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเมืองไทยดีๆแล้วนะคะ
ว่าฉันรักเธอ เขามาบอก
นิวพร้อมด้วยทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี